แม่สงสารลูกแม่จะทุกข์แค่ไหนนะแม่นะ แม่สงสารลูกแม่จะทุกข์แค่ไหนลูกนำเงินไปไว้กับน้องไป
เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน คุณผู้ชมคะ ศิลปะกวีศิลป์ในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการแสดง ที่เล่าเรื่องราวผูกร้อยเป็นนิยาย ดำเนินเรื่องด้วยการขับบทร้อยกลอง ขับร้องเป็นสำเนียงภาษาถิ่นใต้ และใช้การแสดงเงาบนจอผ้า ที่เป็นการดึงดูดสายตาผู้ชม โดยมีนายหนังตะลุงเป็นคนแสดงเองทั้งหมดค่ะ หนังตะลุงถือเป็นรายได้หลักของประเทศไทย โดยจังหวัดพัทลุงได้เป็นแหล่งผลิตและแหล่งส่งออก และมีการละเล่นหนังตะลุง ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของชาวปักษ์ใต้ โดยตัวละครหนังตะลุงมีมากมาย เช่น ไอ้เท่ง ไอ้ไข่นุ้ย ไอ้เมือง ตัวหนังตะลุงที่ชาวต่างชาตินิยมซื้อมากที่สุด คือตัวหนังตะลุงที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เช่น หนุมาน ฤาษี เพราะตัวละครเหล่านี้เป็นการสะท้อนถึงวัฒนธรรมและประเพณีไทย โดยราคาของตัวหนังตะลุงขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงาน แต่ถ้าซื้อตัวหนังตะลุงแบบเหมาชุด จะมีราคาตั้งแต่ 28,000 บาทขึ้นไป ซึ่งถือเป็นรายได้ที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ
ประวัตินางลุงอะนะประวัตินางลุงโดยย่อเนี่ยนางตะลุงนี่มาจากน้อยมาจากเบอร์ใดเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้นะ แต่ว่าถ้าว่าเอาตามหลักฐานหรือว่าหลักศิลาจารึกของเมืองนคร น่าจะเกิด แรกเมื่อข่าวสมัย ประชาศรีธรรมโศกราชอันนั้นคือหลักฐานที่ผมมีอยู่แต่ถ้าเอาหลักฐานของนักวิชาการน่าจะเกิดอยู่ประมาณรัชกาลที่สองนะ รัชกาลที่สองอันนี้ตีกรมดำรงราชานุภาพได้บันทึกเอาไว้ แล้วก็นั่งตะลุงนี่เกิดขึ้นจากตรงไหนเนี่ย หรือว่าต้นกำเนิดของนั่งลุงเนี่ยมาจากตรงไหนก็น่าจะมาจากยุคของประชาอเล็กซานเดอร์ ที่จะมีการเล่นเงาอยู่ในยุคนั้นเล่นเงาในของเขานี่คือการเล่นเงาโดยรวมหรือว่าเป็นการ ต้อนรับอาคันตุกะ ตามเมืองของเขาอันคือการละเล่นนะแต่ถ้าถามว่าใครที่มาอยู่ในเมืองไทยได้ก็จะเป็นศิลปะที่เขาเรียกว่าศิลปะในท้องถิ่นหรือว่าศิลปะในแถบเอเชียอาคเนย์ที่มีอยู่ทุกประเทศ มีอยู่ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียอินโดมาเลไทยพม่าสิงคโปร์หรือว่า ในแถบของจีนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่นะ หนังตะลุงเกิดขึ้นในไทยอย่างที่เกินไปแล้วเล็กเดียวว่าน่าจะมาแหลกคราวสมัยของประชาศรีธรรมโศกราชที่เข้าในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นการที่ว่าการจับช้างมาก่อนก็จะมีการแบบไปห้าช้างจากอินโดมา แล้วก็ไปเห็นการละเล่น หนังตะลุงหรือว่าการเล่นเงา ในอินโดนีเซีย ไปการเล่นการเล่นเงาในอินโดนีเซียแล้วก็ ควานช้างได้จำวิธีการเล่นของเขามาแล้วก็มาเผยแพร่ใน เมืองไทยหรือในภาคใต้ของเรานะ การเดินทางของเขาเมื่อก่อนก็จะช้างเป็นลักช้างมาแล้วก็เป็นการเดิน คนที่เล่นนั่งที่ว่าน่าจะ เข้าให้ความเชื่อถืออยู่ก็จะมี ตาตองกรตานักทองอะไรเนี่ย นั่นคือคนที่เล่นนะหรือว่าคนที่เอามาเผยแพร่ ในปัตตลุง นั่งตะลุง เกิดขึ้นที่บ้านลานช้าง นะนั่นคือครั้งแรกที่เกิดขึ้น เรามีการปักช้างพอปักช้างแล้วก็เล่นก็เรียกว่าคลายเครียด ในช่วงกลางคืนนะใจลักลุ่งหรือว่าลักลำช้าง เป็นโซ่ จอนั่งใจปลาข้าวเป็นตัวครึ่งนะ อันคือวิธีการเล่นแล้วก็มีการเนี่ยชาวบ้านเล่นแล้วก็มีการ เผยแพร่กันอยู่ในจุดนั้น ทำตามกัน อะไรพวกนี้ คือโอเคโดยย่อนะ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยหนังตะลุงเนี่ย มันก็ยังมีเล่นอยู่ ไล่ๆอย่างไล่ๆงาน ไม่ว่าจะเป็นงานมหรสพโดยทั่วไปงานศพ งานบวชหรืองานแก้เรื่อยแก้บนนะ อันนั้นคือการละเล่นของนางลุง แต่ในส่วนนั้นก็เดี๋ยวถ้าว่านั้นเดี๋ยวพวกเธอก็ยังมีข้อจำกัดว่าต้องไปสอบถามจากนางพรอม นะ ก็ต้องให้นางพรอมเป็นผู้ ชี้แจงให้พวกเธอ ในส่วนของหอศิลป์นางลุงก็จะให้ได้ตรงที่เป็น วิธีการทำตัวหนังตะลุงนะ ในวิธีการทำเนี่ย เราจะมีกันตั้งแต่การเตรียมนั่ง แต่การเตรียมนั่งในที่นี้มันจะมีการเตรียมนั่งอยู่3แบบก็คือก็เรียกว่านั่งฟอกโรงงาน หรือว่าฟอกฟาดของโรงงาน แล้วก็นั่งฟอกบ้าน หรือว่าชาวบ้านฟอกโดยทั่วไปชาวบ้านฟอกโดยทั่วไปมีอยู่2กรณีอย่างกรณีว่าฟอกไส้กับ แบบฟอกแบบมีคน นะ อันนี้คือ2อย่างแต่นั่งตะลุงอีกข้อจำกัดของมันคือต้องให้โปร่งแสงเท่านั้นเอง ในขั้นตอนการปอกหนังในส่วนของขั้นตอนในการจะปอกหนังให้ใช้อะไรบางอะไรตรงนี้ก็ มันไล่ยางนะไม่สามารถอธิบายได้จนหมด และตัวต่อไปที่แนะนำให้รู้จักก็คือ หนังวัวที่ปอกเสร็จแล้วก็อย่างพวกนี้ อย่างคนนี้จะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือหนังวัวที่ปอกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแผ่นใสๆ กำกึ่งพลาสติก ต่อจากตัวหนังวัวตัวต่อไปก็คือเคี่ยงตอก เคี่ยงตอกก็คือเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เรียกว่าเคี่ยงตอก เคี่ยงตอกทำจาก ไม้ยี่ นะไม้ยี่เป็นตัวหลักในส่วนของเคี่ยงตัด เคี่ยงตัดตัวนี้ก็จะเป็นไม้ทังหรือไม้สะทังนะเป็นไม้เนื้ออ่อนเนื้อนิ่มนะ องค์ประกอบแล้วก็อีกตัวหนึงก็คือตัวตอก นะ พวกนี้คือตัวตอกตัวตอกและแต่นั้นมันจะมีอยู่ไล่ๆเบอร์ตั้งแต่แรกสุดคือเท้าเข้มไปจนถึงเท้านิ้วก้อย พูดง่ายๆว่ามันมีตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์17นี่ที่ใช้ตอกโดยทั่วไป ในส่วนของมีดตัดก็จะเป็นการ ก็เรียกว่ามีดตัดทำกันเองช่างจะทำกันเองและแต่ความถนัดของแต่ละช่างแต่ละคน บางคนก็มีปลายสั้นดามสั้นบางคนก็มีปลายยาวดามยาวอันนี้ไม่แน่นอนนะ แล้วผลจากนั้นก็จะเป็นการเขียน หนังตะลุงเราไม่ได้ใช้ปากกาเขียนเราจะใช้เหล็กแหลมในการเขียน เพราะว่าในการเขียนใช้เหล็กแหลมเนี่ยคือมันจะเห็นง่ายลบออกง่ายนะ มันจะต่างกันกับ เขียนหนังสือโดยทั่วไปเราเขียนหนังสือเราอาจจะใช้ปากกาใช้ดินสอได้แต่หนังเราต้องใช้เหล็กแหลมนี่เพราะมันสามารถลบออกได้กับน้ำ นะ ตัวแบบนี้ ในการตัดก็เหมือนกัน ใช้ได้เฉพาะมีดที่ใช้ตัดหนังไม่สามารถใช้คัตเตอร์หรืออะไรได้ ในส่วนของการตอกก็จะมี วิธีการตอกอยู่หลายๆแบบ แต่เป็นตัวหลักของมันเลยก็คือ ตอกเส้นคาด นะ กับเส้นประ สองเส้นแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นองค์ประกอบที่มาแดงขึ้นให้เป็นลายขึ้นมา เสร็จจากการตอกการตัดแล้วก็จะเป็นการระบายสีลูกนะ ระบายสีตอนนี้เราใช้สีผสมอาหาร ใช้เหล้าขาวเป็นตัวละลาย ระบายสี แล้วก็ใช้ไม้ไหว้ แทนผู้กัน ตัวที่เราใช้ระบายสีกัน เสร็จจากการระบายสีตัวต่อไปก็คือ เคลือบแลกเกอร์ให้มันมีเงางามแล้วก็คงทน เคลือบแลกเกอร์ตากแห้งเสร็จ ถึงจะไปใส่ไม้หรือว่าใส่ไม้ตับก็เรียกไม้ตับนะ องค์ประกอบของตัวไม้ตับก็จะมีไม้ตับ1อัน แล้วก็ไม้มือ1อัน แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวตลก ก็จะมีไม้กันแบตเพิ่มขึ้นมาอีก1อัน กันแบตใช้สำหรับชักปาก นั่งลงเสร็จจากตรงนั้นเราคือสามารถออกไปเล่นได้แล้ว